เทวดาชั้นสุดทาวาสพิกุทั้งหลายสมัยหนึ่งเมื่อเรานั้นไปเร้นอยู่ในที่ลับเกิดความรำพึงในใจว่าชั้นสุดทาวาสซึ่งเรามิได้เคยอยู่เลยโดยเวลาอันยืดยาวนานนี้นอกจากเทวดาเหล่าสุดทาวาสแล้วไม่ใช่โอกาสที่ใครๆจะได้โดยง่ายถ้ากะครเราพึงเข้าไปหาเทวดาเหล่าสุดทาวาสจนถึงที่อยู่ ภิกุทั้งหลายทันใดนั้นเราได้หายไปที่ควงไม้พยาสารพลึกในป่าสุภวันใกล้อุกกัตนะครไปปรากฏในพวกเทวดาเหล่าอวิหาชั่วเวลาสักว่าบุรุษแข็งแรงเหยียดแขนหรือคู่แขนเท่านั้นภิกุทั้งหลายในหมู่เทวดานั้นแลเทวดานับร้อยนับพันเป็นอันมากได้เข้ามาหาเราแล้วได้กล่าวกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกนับแต่นี้ไปเกอกับพระผู้มีพระภาคอารหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าวิปัสสีได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลกพวกข้าพระองค์นั้นประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคพระนามว่าวิปัสสีคลายความพอใจในกามทั้งหลายแล้วจึงได้บังเกิดในที่นี้ภิกขุทั้งหลายในหมู่เทวดานั้นแล เทวดานับร้อยนับพันเป็นอันมากได้เข้ามาหาเราแล้วได้กล่าวกับเราว่าข้าแต่พระองค์ผู้นีรทุกนับต่นนี้ไปสาสอดกับพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าสิกข,ขีได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลกพวกข้าพระองค์นั้นประพฤติพรหมจรรย์นในพระผู้มีพระภาคพระนามว่าสิกข,ขีคลายความพอใจในกามทั้งหลายแล้ว จึงได้บังเกิดในที่นี้ภิกุทั้งหลายในหมู่เทวดานั้นแลเทวดานับร้อยนับพันเป็นอันมากได้เข้ามาหาเราได้กล่าวกับเราว่าข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ในกัปที่สาสิบเอ็ดนั้นเองพระผู้มีพระภาคอารหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าเวสภูได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลกพวกข้าพระองค์นั้น ประพฤติพรหมจันทร์ในพระผู้มีพระภาคพระนามว่าเวสภูคลายความพอใจในกามทั้งหลายแล้วจึงได้บังเกิดในที่นี้ภิกุทั้งหลายในหมู่เทวดานั้นแลเทวดานับร้อยนับพันเป็นอันมากได้เข้ามาหาเราได้กล่าวกับเราว่าข้าแต่พระองค์ผู้นิรุกุกในพัทธกัปนี้เองพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่ากะกุสันทะได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลกพวกข้าพระองค์นั้นประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคพระนามว่ากะกุสันทะคลายความพอใจในกามทั้งหลายแล้วจึงได้บังเกิดในที่นี้พิกุทั้งหลายในหมู่เทวดานั้นแลเทวดานับร้อยนับพันเป็นอันมากได้เข้ามาหาเราได้กล่าวกับเราว่าข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุก ในพัทธกับนี้เองพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธ,ธะพระนามว่าโกนาคามณะได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลกพวกข้าพระองค์นั้นประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคพระนามว่าโกนาคามณะคลายความพอใจในกามทั้งหลายแล้วจึงได้บังเกิดในที่นี้พิกุททั้งหลายในหมู่เทวดานั้นแลเทวดานับร้อยนับพันเป็นอันมาก ได้เข้ามาหาเราได้กล่าวกับเราว่าข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ในพัทธกัปนี้เองพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธ,ธะพระนามว่ากัสสปะได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลกพวกข้าพระองค์นั้นประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคพระนามว่ากัสสปะคลายความพอใจในกามทั้งหลายแล้วจึงได้บังเกิดในที่นี้ภิขุทั้งหลาย ในหมู่เทวดานั้นแลเทวดานับร้อยนับพันเป็นอันมากได้เข้ามาหาเราได้กล่าวกับเราว่าข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ในพัทธกับนี้เองบัดนี้พระผู้มีพระภาคอรหันตะสัมมาสัมพุทธะได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลกพระองค์เป็นกษัตริย์โดยพระชาติเสด็จอุบัติขึ้นในขัตติยะสกุลเป็นโคตมะโดยพระโคด พวกข้าพระองค์นั้นประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคคลายความพอใจในกามทั้งหลายแล้วจึงได้บังเกิดในที่นี้พิขุทั้งหลายครั้งนั้นแลเราพร้อมด้วยเทวดาเหล่าอาวิหาได้เข้าไปหาเทวดาเหล่าอาตตปาเราพร้อมด้วยเทวดาทั้งสองพวกนั้นได้พากันเข้าไปหาเทวดาเหล่าสุทัศสาเราพร้อมด้วยเทวดาทั้งสามพวกนั้น ได้เข้าไปหาเทวดาเหล่าสุทัศสีเราพร้อมด้วยเทวดาทั้งหมดนั้นได้เข้าไปหาเทวดาเหล่าอากนิฐาแล้วเทวดาเหล่านั้นได้กล่าวเล่าข้อความกราบทูลพระองค์ถึงเรื่องพระพุทธเจ้าบรรดาที่ล่วงไปแล้วและเล่าถึงการประพฤติพรหมจรรย์ของตนในชาติที่พบพระพุทธเจ้าโดยทํานองเดียวกันที่ขูทั้งหลายเพราะเหตุที่ธรรมทาุนี้ ตถาคตแทงตลอดแล้วอย่างดีด้วยประการดังนี้พระพุทธเจ้าที่ล่วงไปแล้วปรินิพานไปแล้วตัดธรรมเป็นเหตุให้เนื่นชาได้แล้วตัดวัตตะได้แล้วครอบงำวัตตะได้แล้วล่วงสัพพทุก์ขแล้วตถาคตย่อมระลึกถึงได้แม้โดยประชาติแม้โดยพระนามแม้โดยพระโคตแม้โดยประมาณแห่งพระชนมายุแม้โดยคู่แห่งพระสาวก แม้โดยการประชุมกันแห่งพระสาวกว่าแม้ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจึงมีพระชาติอย่างนี้จึงมีพระนามอย่างนี้จึงมีพระโคดอย่างนี้จึงมีศีลอย่างนี้จึงมีธรรมอย่างนี้จึงมีปัญญาอย่างนี้จึงมีวิหารธรรมอย่างนี้จึงมีวิมุติอย่างนี้แม้พวกเทวดาก็ได้บอกเนื้อความนี้แก่ตถาคต ซึ่งเป็นเหตุให้ตถาคตระลึกถึงได้ซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ล่วงไปแล้ว